สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะ มื้อนี้ก็มานาแต่เช้า ก็มาลกข่าเนาะ เก็บผักชะอม ไปทำกับข้าว ไปเฮ็ดกับข้าว แกงส้มชะอมทอด แซ่บได้ ในร้านอาหารเขาเจ้าก็มักเฮ็ดตั๊ว ไปยามใดก็สั่งยามนั้นอยู่ได้ แซ่บ เจ้าของเฮ็ดเองเบิ่ง มื้อนี้มาเลาะเบิ่งท่งนาเนาะ เลาะเบิ่งข้าวออกดีอยู่ เขียวชอุ่ม กำลังยาว เบิ่งแปลงพุ้น โอ้ ยาวแล้วพุ้น แปลงพุ้น ยาวคัก เลาะนี่กำลังออก ออกก็ได้ นิ้วมือหนึ่งนี่ล่ะเนาะ ออกดี แต่ว่าหญ้าก็หลายคือกัน หญ้าก็ออกหลาย ได้ลกอย่างใหญ่อยู่ ลกหญ้า อืม นี่ก็ออกดีอยู่ โอ้ ยางก็ใบเขียวละ กำลัง ยายก็ได้หน่อไม้ <coughs> สับหน่อไม้แน่ ข่าแน่ มือ แล้วก็มาเลาะเบิ่งนาบัดนี้ เออ ไปเลาะเบิ่งต้นไม้ก่อนพี่น้อง ต้นยาง เอาเสื้อเฮ็ดไปเสื้อมันสิออกเหอบ่จ้า ไปดูก่อนนะคะ ไปดูก่อนนะคะ น้ำก็กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นสัก สักทอง อันนี้ธรรมชาติเนาะ ห้วยหนองคลองบึง ป่า หน่อไม้ก็กำลังออกพี่น้อง เออ น้ำตรงนี้คือไม่หลาย น้ำน้อย แต่ว่าทางเทิงน่ะก็ไคอยู่นี่ เขาเจ้าอย่ามาตึกแหแล้วก็คือไคแน่ ห้วยหนองคลองบึง แม่ตัวนี้แห้งเต็ก หญ้าผลึก อืมหน่อไม้ออก หน่อไม้หน่อไม้ อืม คือไม่เห็นเพนเลยเนาะบัดนี้เนาะ คือเหลี่ยมคือลายแท้เนาะคือบ่มีอะไรนี่ เฮ็ดเพาะเฮ็ด ละโงกเฮ็ดเพนเลยก็คือไม่เห็นออกเล่า ฝนไม่ทันแห้งบ่ เอาเสื้อมาเสื้อตั้งว่าหลายขวด หลายแคปซูล อือหือ เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งก็ดี ยังแห้งอยู่ ว่าชุ่มชื้นนี่แหละก็ยังแห้งอยู่คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าดีกว่าเก่าหลายอยู่ โอ้ เดี๋ยวจะเอาเงานี่ไปปลูก สร้างไผ่ เอาไม้สร้างไผ่ โอ้ดอนนี้ก็น้ำไม่หลายน้ำแห้ง โอ้ย แนงหน่อไม้เห็นละหน่อไม้ตาเต้าตา เพื่ออ้อแล้วพี่น้องหากิน ตามท้องไร่ท้องนา <coughs> ยายก็ ย่างเลาะ <laughs> เลาะมาปั่นพี่น้องเบิ่ง ชม ธรรมชาติ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้หน่อไม้ อ้าวตาเรามันบังเข้าเราเราระบัก ก็ไผ่ไผ่ตรง หน่อใหญ่ที่ได้ทำมาออกนะ ไผ่ตรงไผ่ตรง โอ้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาให้ชมทุ่งนา ชมความเขียวขจีของ ท้องไร่ท้องนา สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ หาทำคลิป สวยๆให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อน ตัวนี้ท่านได้ไถถ้าไถดำเอาเพิ่นว่าดำน้ำหลังหมู่ ตัวนี้หว่าน ข้าวหวาน ข้าก็เต็มขอบสระพี่น้องผักชะอมก็หลาย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ